กลัวลูกกดมือถือมั่ว เปิดโหมดล็อกแอปก่อนยื่นให้มันสิ ทีนี้ก็กดออกไม่ได้แล้ว หัดฉลาดกว่าเด็กหน่อย เป็นลมไปใครจะช่วยทัน ไปตั้งค่า Medical ไอ ดี เดี๋ยวนี้หมอเขาเปิดดูข้อมูลยาได้ ไม่ต้องปลดล็อก รักชีวิตตัวเองบ้าง แคปหน้าจอยากนักหรือไง ไปตั้งค่าเคาะหลังเครื่องโน่น เคาะปกปกก็แคปได้แล้ว ใช้ของให้มันคุ้มหน่อย เน็ตเน่าอย่ารีสตาร์ทเครื่อง เสียเวลา เปิดปิดโหมดเครื่องบิน สัญญาณก็รีเซ็ตแล้ว ฉลาดให้ทันเน็ตหน่อย รีโมทพังหรือถ่านหมด เอากล้องมือถือส่องหัวมันแล้วกด ถ้าเห็นไฟม่วงแปลว่ารีโมทดี เลิกตบรีโมทเป็นคนป่าได้แล้ว จอจอแตกทัชพังไม่ต้องร้อง เอาสาย โอ ที จี เสียบเมาส์คอมคอมสิ ใช้แทนนิ้วได้เลย ง่ายแค่นี้หัดจำใส่สมองบ้าง พิมพ์ผิด อย่าจิ้มหาให้หงุดหงิด กดค้างที่ spacebar แล้วลากนิ้วเอา มันแม่นกว่านิ้วทื่อๆของเอ็งเยอะ ตกน้ำอย่าแช่ถังข้าว แป้งมันจะเข้าไปอุด เปิดคลิปเสียงไล่น้ำใน YouTube ให้มันสั่นออกมาโน่น เลิกเชื่อวิธีไดโนเสาร์สักที หาปุ่ม sync แทนไม่เจอ หมุนจอเป็นแนวนอนสิวะ ฟังก์ชันวิทย์โผล่มาเพียบ ตาถั่วจริง ๆ จะถ่ายวิดีโอแต่เพลงดับ อ่อนหัด กดปุ่มถ่ายรูปค้างแล้วลากไปด้านข้างซะ เพลงไม่หยุดแล้ว แค่นี้ก็ต้องให้สอน
รถยนต์ใครมีปัญหาอะไรกันบ้างคอมเมนต์